โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับเกมแมครับนะครับเกมแมครับเวอร์ชัน 0.6.2 นะฮะ วันนี้จะมาเล่นกับใครครับ โอเคครับไปสร้างเซิร์ฟใหม่เลยฮะเดี๋ยวนะ ไปตรงไหนดีวะ
ไม่ได้
นี่ครับ เข้าแล้วครับ
เธอเข้ากัน
ดันมาดันดองทีหนึ่งทีสองแล้วปลดน้องมาดันโอ้ ใครที่สนใจไฮเอ้ยไม่ใช่ทวิต ROVE นะก็บอกผมได้นะครับ พิมพ์เลยครับผม bbm 2549นะแค่นี้นะ B ตัวใหญ่แล้ว B ตัวเล็กนะ bbm 2549นะฮะ
ไม่
ก็อาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับขอ ก่อน เสียงนั้นขอโทษนะ โอ้ เงียบเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ใครเข้ามาใครเข้ามาอยู่ ใครเข้ามาวะ อยู่ เข้า เฮ้ยแกแบบตีพี่สิ ไอ้ทายแน่เลย ไอ้ทายอยู่ไหน เก็บไปหาสร้างบ้านกัน
จะมาเปิดมาเสียบให้มึง เล่นกันหรอก
จะตกขากู มาตกครับ
ก็ถึงว่าดิเคยเห็นมึงเอามันเที่ยวตูด เห็นไอ้ของคนนี้หรอก ใคร
ต้องไปตัดไม้
ก็ไม่มีดาบ ใช้ดาบไหมนะไม่มีผม เอาไปฟันเก็บดิ
คุณเกฟครับอยู่ไหนครับ ผมอาจไม่หล่อไม่รวยเหมือนใคร เก็บไปขุดไปตัดไม้ซะ ไป
ไม่ถ่ายเล่นด้วยไง
เก็บ นี่ตัวครับนี่ ตอนนี้นะฮะก็ขอตัดไม้ไปเรื่อยก่อน
500แต่ละ500
ใช่ไหม
ใครต้องเรียนแม่
ขม
เราบอกคิดอะไรเราคิดแต่กินกันลูกเดียว ใครจะยังไงเราไม่สนใจ เอาต่อไปมันไม่ใช่จะ17คนมันก็คนเราเข้าไปมันก็มี
ควีนกรุบครุบอะไรทั้งหัว เก็บครับเก็บไปไหน เก็บอย่ากดชิป เก็บ
เก็บทำอะไร
เก็บ ไม่งั้นพี่ออกจากเซิร์ฟนะ เลิกกดชิปได้แล้ว แล้วมาหาพี่ อยู่
เราเล่นด้วยกันมันต้องย่อยอ่ะให้เห็นชื่อกันนะใช่ไหม
ก็ มีเพื่อนผมนะครับยังไม่เคยเล่น แหละ เก็บ
ไม่เคยเล่นที่อะไรสัตว์ กูเล่นก็เล่นภาคเติม ไหนวะ เก็บมันไม่ นะ นั่นแหละ
เมื่อก่อนได้เหรียญห้า เหรียญห้าเก้าเหรียญมาเก็บไว้ไอ้ตรง
ยังไง เอาเก็บเล่นแหละ อมตะเหลือ
ไม่บอกว่า
กูก็จะเล่นเหมือนกัน
ไปเก็บไว้เหรียญห้าที่เขาใช้แล้วบอกเก้าเหรียญไปเก็บไว้
ถ่ายไงเบบ ตี แม่งตาย
มีเก้ามีห้าแล้วก็มี ห้าเหลี่ยม
เล็บอยู่
เก็บเล่นอมตะเหลือ
ฮะไม่รู้
ฝึกทำฮะอันนะ
เล่น เอาชีวิตรอด
เก็บ
เก็บเป็นเอาชีวิตรอดเพราะนี้เป็นเซิร์ฟเขา
อ๋อ ถ้าเล่นเซิร์ฟคนอื่นต้องคนที่เล่นกับแกต้องเป็น
เอาชีวิตรอด
แกก็จะเอานั้นเป็นไม่เป็นชีวิตรอดก็ได้ใช่ไหม
ข้างล่างเป็นตาคุดอย่างเงี้ย อุตส่าห์เก็บไว้เหรียญนึงแล้วก็ของรอห้าเหรียญนึง ตอนนั้นเขาฮิตรอห้าไปขูดต้นไม้กันนะ
อะไร
แล้วไอ้ดาวเห็นเป็นหน้ายักษ์หน้าอะไรวิ่งหนีกันเหรียญแค่มาทุกเก็บไว้ มาตรงต้นบ้านนาแดงเมื่อก่อนนะต้นมะม่วง เมาเหล้ากันไปด้วยเนาะไอ้พวกเมาเหล้าก็หอนหมาเป็นหมาเป็นเที่ยวเราก็อุตส่าห์ไปเงียบ ระหว่างครุฑกับพญานาคนะกลัวอะไรมากกว่ากัน
โอ้ ไม่ถามอะไร โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ โอเค